โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็มาให้ดูนะครับ ผมต่อ Type ทูนะครับ ใส่ Type ทูไว้นะครับ แล้วก็ต่อเป็น on board นะครับตัวนี้นะครับ on board นะครับ แล้วตัวปลั๊กตัวนี้ผมทำใหม่นะครับทำให้สามารถเสียบไฟบ้านก็ได้ด้วยนะครับ หมายความว่าจะต้องเอ่อจะใช้ Type ทูก็ได้นะครับ หรือใช้ไฟบ้านก็ได้ครับ เสียบไฟบ้านเอาเลยนะครับ โดยการแปลงหัวแปลงตัวนี้ใหม่นะครับเอ่อตัวนี้ตัวใต้นี้ใหม่นะครับ ให้เสียบไฟบ้านได้นะครับ แล้วก็ใช้ on board นะครับนะครับ กับ Type ทูนะครับ สนใจก็ติดต่อเลยครับ ดับเบิลยู พี อี วี นะครับ ช่างดำครับ ที่ลำพูนนะครับ หรือถ้าใกล้กรุงเทพก็นะครับ อี วี Bike Club Thailand นะครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ